แม่ซื้อ คนโบราณมีความเชื่อว่าเด็กทุกคนที่เกิดมานั้นจะต้องมีแม่ซื้อ ก็คือผีหรือเทวดาอารักษ์ประจำวันเกิด ที่คอยดูแลปกป้องเพื่อไม่ให้เจ็บไข้ อันได้แก่ วันอาทิตย์ชื่อ วิจิตรมาวัน มีหัวเป็นสิงห์ มีผิวกายสีแดง วันจันทร์ชื่อ วันนงคราน มีหัวเป็นม้า มีผิวสีขาวนวล วันอังคารชื่อ ยักษ์บริสุทธิ์ มีหัวเป็นควาย ผิวกายสีชมพู วันพุธชื่อ สามนทัต มีหัวเป็นช้าง ผิวกายสีเขียว วันพฤหัสบดีชื่อ กาโลทุก มีหัวเป็นกวาง มีผิวกายสีเหลืองอ่อน วันศุกร์ชื่อ ยักษ์นงเยาว์ มีหัวเป็นโค ผิวกายสีฟ้าอ่อน และวันเสาร์ชื่อ เอกาไลย มีหัวเป็นเสือ ผิวกายสีดำ โดยแม่ซื้อทุกตนนั้นจะแต่งกายด้วยเสื้อผ้าสีทอง และว่ากันว่าเวลาที่เราเห็นเด็กๆ ชอบเล่นหรือพูดคนเดียวนั้น ความจริงแล้วพวกเขากำลังคุยกับแม่ซื้ออยู่ต่างหาก